สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวรเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านมาที่วัดสำนักสงฆ์นะครับกำลังก่อสร้างนะครับ ที่วัดนี้ก็คือมีพระอาจารย์ให้หวยบ่เคยพลาดนะครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ ว่าเพิ่นให้ได้จังไดนะครับ ตามผมมานะครับ
นุ่นที่ยากค่ะมามื้อนี้ก็เลยเอามามอบนำกันจะบ่อ่านรายชื่อเด้อค่ะเพราะว่าจะผิดปกจักหน่อยเพราะว่าเพิ่น
อืมอืม
YouTube เพิ่นบ่อยากให้เป็นการเรียรายนะคะ แต่ว่ารายชื่อที่ เอฟ ซี โอนมามีทั้งผู้ประสงค์ออกนามกับไม่ประสงค์ออกนาม มันเป็นเงินช่องนนทิยาวันนี้เป็นเงิน สามพันหกร้อย นะคะ จะมอบให้พระอาจารย์ร่วมสร้างศาลาการประเรียนนะคะสำนักสงฆ์นะคะก็ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะ
เดี๋ยวใส่รถดินให้เด้อ
ค่ะ
สาธุสาธุ
รถดินแล่นผ่านบ้าน
สาธุค่ะ
กำลังเฮ็ดถนนหรือบอกกับเจ้าทางเขาว่าจังสะดวก
สาธุ ครับ
สาธุน้ำนนทิยานะครับ
สาธุครับ
ความสุขความเจริญ
กับเอฟ ซีของนนทิยานะครับ
บอก เอฟ ซี เลขว่าจะเสียใจ
ค่ะ
ถามเป็นมือสมัครเล่น ถึงแต่น้อยรอบสุดท้ายรอบแรกจะรอบสุดท้ายเลขให้ออกปั๊บออกเก้าสองออกห้าหนึ่งออกเจ็ดห้าเลขห้าน้อยแต่เขาจะเสือเดอเดอดาเอาเรื่องมือสมัง
ครับ
ค่ะ
ขันมือตาสีตาสากับซื้อซื้อตัวเดียวนะเลขบ่ถือจะไปเสียใจ
ค่ะ
เลขหางเดียวซื้อซื้อซื้ออยู่หัน อ่ะสิบงวดถึงงวดนึงก็คุ้มซื้อเลขซื้อเลขหางเดียวจะไปซื้อหลายหางเขาซื้อหลายหางมันได้สอมหน้าสอมหลังมันนั่น มันนั่นมีนั่นได้เกิด
แม่น
ครับ
มันว่า
อยู่ครับ
เลขแบบนี้เล่นปักคือจังพ่อใหญ่แห้งเล่นปักบ่เดี๋ยวบ่ถือยามึงบ่เสียใจกันถึกถึกนักมันได้ทุนคืนบอกเอฟซี
กันจวดคือจวดรถเนาะครับ
อืม เลขเลขแบบนี้เลขบ่หลายหางได้เลขหางเดียว เบิดเงินก็บ่เบิดหลายถือก็ถือนัก เลขคันเฮาเล่นหลายหางมื้อนี้ก็เพียงอีกสองคู่มองน่ะสามคู่สี่คู่ห้าคู่มันเราไปซ่อมมันถือก็บ่พอ
มันเลยเป็นหลายนะครับอาจารย์
พาก็นั่งเบิ่งอยู่ดอกคนเล่นเลข
ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้พระอาจารย์จะให้สามตัวไปก่อนแม่นบ่ค่ะ
เออสามตัวไปก่อน
อัน
โค้งสุดท้ายจะให้สองตัวบ่ค่ะ
อ่าอ่า
อันมีผู้ฝากมาทำบุญนะไหมครับพระอาจารย์ครับ
เออเอามามาบอกพระเจ้าเฮ็ดถนนทางแนวใส่ซอกเดียวกับ
อ่า นนนนนนทิยาอันถวาย
อันนี้ก็ได้
อันคุณนั่นกาญจนานะครับ
นี่สามพันหกร้อยตัวนี้บ่หน่อยได้ดินบ่หน่อยรถตัวนี้
คุณกาญจนาเพิ่นก็ฝากทำบุญมาหนึ่งพันบาทนะครับ
อืม อืม แรงเด้อ จ้ะนั่นละ
ขอสาธุบุญน้ำเพิ่นนะครับเด้อ
อืม เจ้ามีความสุขความเจริญเงินไม่ออกพอออกเงิน เอฟ ซี ฝากมาน้ำน้ำแอดแอดก็มาถึงมือทั้งยังล่ะเพิ่นก็มาส่งถึงมือพระบัดนี้ท่าน เลขเขามันยังเขาให้ผ่านมือแอดผ่านพญาแห้งผ่านนนทิยา บ่ได้ที่แม่บ้างก็บ่ได้ที่ผ่านมาเลขหันมันไปผ่านหลายหม่องมันเลยบอกบ่ถึงคอยถึงวัด ที่ว่าจังสี่สา
ครับ
มันมันเลขก็มันหน่อยงวด บางช่องก็เพิ่นก็ดีอยู่แต่ว่าคนที่บ่มาช่องก็บ่อยากดีปานใดก็เงินที่เจ้าฝากมาก็คือดีตนที่เจ้านั่นล่ะ แต่กันถึงแล้วก็ผ่านแอดโลดพ่อใหญ่แห้งแน่นนทิยาแน่คือช่อง
แต่ว่าซ่องลูกศิษย์ลูกหานี่คือถึงตลอด
อืม อืม
มีแต่ตืมไปนานะครับ
เออ คืออาจารย์หน้าบุญจังซี่
สาธุ
เพิ่นก็มาเพิ่นก็ผ่านช่องเพิ่น ก็จะไปด่ามาว่าโอ้ยอันหักค่าซ่องเท่านั้นนี่มันเป็นสิทธิของเพิ่นเฮาอยู่บ้านเฮานอนซื้อก็ถือเลข ท่านมาคนละห้าบาทสิบบาทบางคนใจดีกับพันสองพันมันก็หลายเงินคือหลายบางเทื่อปัญหาค่าซ่องกับสี่หาหมื่นสองสามหมื่นหกเจ็ดหมื่นก็จะว่าเพิ่นเอาเงินหลายเพราะว่าเพิ่นต้องมีคนงานต้องมีกินมีใช้อันซุ่มมัน เอฟ ซี ก็ได้อย่าไปคิดอย่างมากมาย เฮานอนอยู่บ้านได้เลขสบาย เบิ่งแอดเขาแล่นจนล้อรถจนเหียน ต้องเข้าใจเขาเลขที่ใส่เขาซอกแซกหามาจนให้ที่เจ้าจะพ่อเบิด ให้เจ้าท่านมาให้เจ้าจะสงสัยบางครั้งข่อยก็เห็นใจเพิ่นบางบางบางเจ้า ทั้งแอดก็ได้ก็ได้กำเงินในเพิ่นก็มีที่ผ่านมาสี่หมื่นเป็นแสนก็มีคันใดมาเป็นล้านเงินที่เจ้าท่านมา ก็ได้กำให้แอดคืนเพราะเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันเขาทีมงานเขาก็มีเขาต้องมีลูกมีผัวมีเมียต้องกินต้องใช้ ก็ต้องให้เขาถ้าบ่มีซุ่มนี่ถ้าเจ้าอยู่บ้านถ้าเจ้าก็บ่ได้เลขได้เบอร์น้ำเขา เนี่ยข่อยก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเขาถ้าบ่มีแอดบ่มี เอฟ ซี ข่อยก็สร้างวัดบ่แล้วมันต้องเกื้อกูลกัน นะถ้าจะไปด่ามาขันยามมีเงินมีทองคือสมมุติว่ากรรมให้นนทิยาเด้อในค่าน้ำมูกน้ำมันเด้อสี่สามหมื่นพญาเฮงเด้อสี่สามหมื่นหรือแสนหนึ่งขันเงินมันหลายที่เจ้าท่านมาหลาย ก็ว่าที่เอา ว่าสิเอาแต่เขาแต่วัดอย่างเดียวเขาต้องมีกินมีใช้เขาอยู่บ้านเขาต้องเข้าใจเงินมันหลายคนผู้ห้าบาทที่บาทก็คือหลายก็จะไปว่าเขาหักค่าซ่องอย่างนั้นจังซี่ เขาอยู่บ้านเขาบ่ได้มาสอกเลขบ่ได้แสวงหา นะ แอดว่าสันแลนหาจากอาจารย์ในดังๆเลขได้เป็นแม่นเพิ่นแลนซอกหาให้จนรถเป็นเกี่ยวข้ามมืดจืดตาเพิ่นก็มาเสี่ยงล้มเสี่ยงตายเพื่อรถขอมรถชนเป็นไผที่มารับชอบชีวิตเพิ่น ต้องเห็นใจเพิ่นเด้ออันซุ่มเอฟซีก็ได้เพิ่นมานี่จังซี่ละเงินนี่ เฮานอนอยู่บ้านซื้อแต่เลขซื้อเพิ่นแล้วว่าซั่นจักไปใส่มาแน่ เลขอยู่ใส่ดังๆอาจารย์ดังๆเพิ่นก็ไปหาผู้ใดฝันแม่นๆเพิ่นก็ไปหาเฮาต้องเข้าใจเพิ่น ซุ่ม เอฟ ซีก็ได้เด้อสุดท้ายนี่ขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญ เลขหัน สิเขียนให้ เลข
ครับ
สิเขียนให้ ย่านบ่เสือเขียนให้ก่อน
สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
กับเมื่อกระดาษมา กลับมือ เลขขันจะไปวันไหวเด้อข่อยมาแต่โตข่อยไปอยู่ไสสร้างวัดหม่องใดก็แล้วที่เจ้ามั่นใจนะ ต้องมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นบ่ถึงวันนี้วันหน้าซื้อไม่ผู้เขา เล่นเฮาก็เล่นมันเป็นนะ เล่นเลขเล่นเบอร์เล่นหวย เฮาก็จะไปงมง่ายหลายเอาพอดีพองามนะใหญ่เป็นหนี้เป็นศีล ส่วนที่ได้เลขแต่ละงวดครูบาอาจารย์ก็ยังยังบ่ทุกข์ยังบ่ยากบอกไปแล้วลูกศิษย์บ่ถือเลขถือเบอร์ก็เสียใจคือกันนั่นล่ะคือโยมมันปงง่าย คนเป็นแสนๆจอบซื้อเลขน้ำผู้เดียวไอ้จอบผู้เดียวฝันเนี่ยนะก็ต้องเข้าใจไม่ออกออกก็ได้ พระนี่เราเสียใจหลายเขาเลขบ่ถืออย่าว่าแต่โยมเด้ลูกศิษย์บ่ได้เงินวัดก็บ่แล้ว นำมาซ้ำเลขก็บ่ถือต้องมาทุกข์ยากปากหมองนะครูบาอาจารย์ซื้อเลขเพิ่นเพิ่นดำดีได้แล้วพระเพิ่นจะกล้าเว้าเพิ่นจะกล้าบอกเฮาก็ เฮาเป็นนักสู้เฮาต้องสู้คือแอดเพิ่นแล่นหาวัดนั้นวัดนี้เพิ่นยังเป็นนักสู้เฮานอนอยู่บ้านเฮาต้องมีสติซื้อเลขนะนะ เฮาต้องมีสติ ให้มีสติ อยู่กับมีสตินอนกับมีสติซื้อเลขกับมีสติ มีความสุขความเจริญ เลขซื้อสองตัวกันเด้อซื้อจังซี่เลข ซื้อเก้าสามสามเก้าสองตัวสามตัวมันกินยากแต่ว่าเลขมันบ่รุดสามตัวนี่หรอกมันออกในหลายทาง นั่นเรื่องเลขสามตัวอาจจะเป็น หกสามเก้าก็ได้หรือที่เป็นเก้าสามหกก็ได้หรือเป็นหกเก้าสามก็ได้เลขมันที่เป็นทั้งเรื่องออกข้างบนออกข้างล่างเลขนะ นะ บางเทื่อก็ออกตัวบางเทื่อก็ออกตรงอยู่ในสามตัวโดนๆจังสี่รุดเท่านึง นะ บางหนึ่งนี่ก็สี่รุดนั่นเลขแต่ว่าพรรษามามันจะงวดแล้วมันว่าแต่แกวนก็งวดแต่มันหลายงวดเลยเด้ปีกายนี่ก็มาเดือนนี่แหละจนออกพรรษา
ธรรมดาครับพระอาจารย์เพิ่นรุดแน่เขาแน่
รุดสองเทื่อเลขหลักๆรุดสองเทื่อ แต่บ่เชื่อก็ไปถามเบิดตำบลเนี่ยให้เขาเจ้า ได้แห่แน่พวกนั่นก็ได้แห่แต่เจ้าของก็บ่ดี เอฟซีก็เข้าใจ
เด่นที่แคปหน้าไว้เลย
ผู้ ผู้แอบแลนหาเพิ่นก็เอาใจใส่ดีอยู่เด้ เลขในเลขนาเดียว ไม่ใช่จะไปเล่นหลายนา เลขนาเดียว เขาเสียเขาก็บ่เสียหลายแต่ว่าเขาเอาได้ถึงเขาก็คุ้มเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาได้เลี้ยงเมียเขาได้ เขาอยู่บ้านเขาอยู่สบาย เรื่องกินเรื่องท่านแล้วแต่ที่ท่านเด้อที่ถือหน่อยถือหลายเขาเป็นหนี้เป็นสินกะ เอาใส่หนี้ใส่สินซะก่อน
ก็แล้วแต่บุญแต่นั่นแหละครับอาจารย์ครับ
บ่จำเป็นต้องมาถวายผ้าดอกใส่หนี้เจ้าของกันก่อน เหลือใส่หนี้ใส่สินล่ะ จังมาท่านคันบ่เหลือก็มันเอาไว้ งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่ก็ได้ว่ากันจังซี่คันบ่ถือเลขข่อยก็สิว่าบ่เอาเงินข่อยสาบานตรงๆโลดนี่ว่าตรงๆเลย บ่ถือเลขข่อยบ่เอาเลยเงินข่อยสร้างวัดหม้องใดข่อยจะแต่เงินเลขมาสร้างวัดเงินเทวดานี่ล่ะ เอาเงินไทบ้านเงินผ้าป่ากฐินมันเอายาก ผู้บ่มีก็บ่มีเฮ็ดซ่องผ้าป่ากฐินไปแจกข่อยบ่เป็นดอกข่อยสร้างวัดหม้องใดก็มีแต่เงินเทวดาเด้อได้เจ้ามั่นใจ เอฟ ซี นะ
สาธุสาธุ
นะ สุดท้ายนี่ให้เจ้ามีความสุขความเจริญมีโชคมีชัยนะหายเสนียดจังไร คิดดังสมปรารถนา ค้าขายง่ายเมื่อขึ้นอยู่กับคนกับคนหักคนหอม เอฟ ซี นอนอยู่บ้านฟังถึงเลขกะรู้จักให้โอกาสคนอื่นน้าคนรอบข้างผู้มีก็ยิบยื่นให้เขาแน่นะกับบ่แม่นที่มาท่านแต่น้ำผ้าอย่างเดียวพี่น้องปองไปลูกหลานก็อยู่ในโอวาทเด้อพ่อแม่ก็ให้มีความสุขลูกหลานมีความสุขนะให้มีความสุขความเจริญสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
ก็อยากเรียนถามอาจารย์อีกครับ
อืม
มีมีงวดสุดมีโค้งสุดท้ายอีกบ่ครับนี่
นี่
ครับ
นี่ยังยังอีกหูหนึ่งยังสองตัว
ยังสองตัวบ่ครับ
โค้งสุดท้ายสองโตวนะคะ
ยังสองตัว
ครับผม
เอาจากอีกมือสองมือจัง
อันนี้ก็สิเป็นคันเบิ้งคันเบิ้งสามตัว
โทรมาถามก่อน
ครับ
สิเป็นเลขบน
เพราะว่าช่วงนี้เลข เลขช่วงนี้ คันบ่บอกช่วงนี้ก็บ่ได้เลขเพราะว่าใกล้ที่ห่อนย่ามมันก็สิวุ่นวายหากันอีกวัด
ครับ
มันจะเป็นปานบุญบังไฟ
ครับ
เมื่อวานนี่ก็มาหมู่ห้าหมู่สิบก็บ่ทันได้บอกเด้บอกบอกแอดก่อนได้นี่บ่ทันได้บอก เอฟ ซี เด้
หกสาม
ครับ
ซุมอยู่ใกล้ก็มาหลายบ้านอยู่เด้
เก้า สองโตวกับสามเก้า
ก็เลยบอกไว้บอกแอดก่อน
ถ้าโค้งสุดท้ายจัก สองสามมือจะเป็นเลขสองโตวนะคะ เฮงเฮงปังปังค่ะ ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทาง
อ่าสาธุ
ครับขอกลับ
วันนี้ให้ เอฟ ซีโชคดีกับพระอาจารย์
ขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆนะครับเด้อครับครับ
ถ่ายรูปถ่ายยังไปเป็นเบื้องในแล้วก่อสร้างเสนาสนะถมดินถมดอนนี่กุฏิถ่ายได้ถ่ายได้เบิดให้ถ่ายได้เบิดบ่เป็นหยังบ่ปิดบ่กันแล้วนะ
ครับครับ ครับ ครับการนี้เป็นบริเวณของสำนักสงฆ์นะครับ ที่กระผมเองก็ได้มาถึงพระอาจารย์แล้วนะครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับก็คือเห็นนี่ครับมี กุฏิหลายหลังนะครับ ครับเอ่อทั้งหลังศาลาใหญ่กำลังก่อสร้างนะครับ ครับ ครับก็เป็นบริเวณวัดของ สำนักสงฆ์นะครับ ครับทางด้านก็เป็นศาลาใหญ่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็เป็นสร้างจริงๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นทางด้านศาลาใหญ่นะครับกำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ ครับก็ได้ประมาณจักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับเนาะครับอะไรครับคณะนี้ครับคณะสร้างกำลัง ปูกระเบื้องนะครับทางด้านในของของศาลานะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ วัดของพระอาจารย์เหมือนกับกำลังก่อสร้างนะครับสร้างจริงๆนะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับ ครับก็มี กรรมการคณะก่อสร้างก็มีหลายคนนะครับ ครับก็ก็เห็นแล้วนะครับ วัดสำนักสงฆ์สำนักสงฆ์นะครับก็กำลังก่อสร้างนะครับก็เห็นแล้วนะครับ ผมได้ถ่ายทำให้เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมพอจะว่อนเก่าๆก็ขอยุติในการลงคลิป YouTube ไปเที่ยงเท่านี้พบกันนี้คลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ